หัวหน้าแก๊งไงเนี่ย
อ่ะเปิดไว้ประมาณ นี้โอเค มืดมืดไปนิดหน่อย
ไฮไลท์ เอาจาก
ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
ก็ต้องตบแต่เป็นเงานะ
ฟิวแสงมาจากตรงนี้ได้ไหมลองเปิด พอตอนดึงไปแล้วก็ถอยมา ตอนแรกก็เจาะตอนพระเอกตะเกียกตะกายออกมาแล้วก็เจาะไป โอ้เชี่ย
เอาแล้วตีรถ
เอาอย่างโฟกัส
พอแล้ว
and action อ่ะทุก
เออนี่แหละนี่แหละมุมนี้แหละ
ไปเตะเออเออ โอเคพอครับ
จืดมันหวานนิดหน่อย จืดไม่ไม่หวาน เด็กชมเด็กชมเด็กเอ็น
เซียนอะ เซียนอะไปทางเซียนซะแล้ว
แก้วยาวจังเลย
พี่วิน
That's nice.
อะไร
หืม
อะไร
ยังอยู่พี่ไม้ยังไม่หลุดเลย เขาตอบมันเฉย
ไม่นึกว่าหาอะไร
ไม่เขาตอบมันนี่
เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที ถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ ต้องการ